มีอะไรจะเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนๆ เมื่อวานนี้พาลูกไปเที่ยวบิ๊กซีมา ก็เลยได้แวะซื้อของนิดหน่อย สิ่งที่แบบว่าอีแม่ไม่ค่อยโอเคเลยอะนะ ก็คือว่าเราจะซื้อของมากหรือของน้อยอะแต่เราต้องซื้อถุงใส่เองอะเพื่อนๆ อืมมองเห็นนะว่าลูกค้าบางคนเนี่ยเขาซื้อของเยอะ เขาซื้อของเยอะเขาก็ต้องซื้อถุงหลายใบ ส่วนถุงจะใบเท่าไหร่นั้นอะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ถุงที่เอ่ออีฉันเห็นมันจะมีอยู่แค่สองแบบ ก็คือแบบใบขนาดกลางกับใบขนาดใหญ่นะคะ จะมีจะมีแค่สองแบบที่เห็นที่เห็นเมื่อวานเนี่ยนะ อืม เออ อีแม่ก็เลยต้องซื้อสองใบนะคะ ใบหนึ่งก็คือใส่ใส่พวกอาหาร อีกใบหนึ่งก็จะเป็นใส่ของแห้งนะ เออ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเราไม่ค่อยโอเคเลยนะที่ที่ให้แบบประชาชนต้องซื้อถุงใส่ของเองอะ่ะ เพราะว่าเวลาคุณขายของอ่ะ คือคุณก็บวกราคาไปแล้วใช่ไหมคือคุณบวกทุกอย่างไปแล้วแล้ว คือลูกค้าจะต้องไปซื้อถุงใส่เองอีกอ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเออวันไหนไปซื้อของไปแบบรีบๆ ไม่ได้ได้หากระเป๋าหรือไม่ได้หาถุงไปใส่เงี้ยทำไง ซื้อ อ่าถุงก็ไม่ใช่ราคาถูกๆนะ แล้วถ้าซื้อของเยอะใช้ถุงหลายใบนะคะ ถ้าซื้อของหลายอย่างก็ต้องแยกถุงด้วย ถ้าเป็นไปได้นะเราก็อยากให้ทางห้างอ่ะเขาดูแลเรื่องถุงให้ลูกค้าเนาะ เออไหนๆก็แบบว่าลูกค้าก็มาซื้อของห้างเราแล้ว เราก็แฟร์ๆหน่อยเนาะ ของก็แพงถุงยังต้องซื้ออีกนะเพื่อนๆนะ เหนื่อยนะเพื่อนๆเนาะเห็นเห็นเห็นเมื่อวานนี้แล้วก็แบบว่า โอเค เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าถุงราคาเท่าไหร่ ซื้อถุงด้วยนะคะ ใบเท่าไหร่คะถุง
สีเขียวแปดบาทค่ะ ถ้าสีขาว
สีเขียวแปดบาท สีขาวห้าบาท ไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ